ไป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  ตำรวจ ตำรวจ ล้อมล้อม
ตำรวจนะ ตำรวจกินกินอยู่ไหม ฮะ เร็วตามมา
ลุงอย่าโกหกนะถ้าเจอลุงมีความผิดนะไม่มีใครโกหก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันก็ดู ขวามือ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 เดี๋ยว ขวามือมีขวามือมี
เอาเปิดประตูแล้ว
เปิดประตู เปิดประตู
เปิดประตู
เรามา
ลุก
ตำรวจขึ้น ขึ้น
ลุกหันหลังลุก หันหลัง หันหลัง
พอพอพอ บนบน บนนะ
ใคร
ชื่อ
ชื่ออะไร
ชื่อ
จับลุง
ชื่อ
ชื่ออะไร
มึงชื่ออะไร
อาชินใส่ใส่กุญแจมือ
ใส่กุญแจ
วางไว้วางไว้
มือมืออีกข้างหนึ่ง
อ่าใส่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 กุญแจมือทีละคน
โอ้ยพี่ผมเป็นแผลอยู่
อ่าใจเย็นใจเย็น
เฉยเฉยผมไว้ข้างหลัง
รอรอใจเย็นใจเย็น
เฉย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 
โอเคพี่เต็ง
บนบนไป
พี่เต็งหนุ่ม
ออกออก
พี่เต็งหนุ่มพี่วุฒิพี่เต็งหนุ่มพี่วุฒิเคลียร์ข้างบนไปออกไป
ไปไปไปออกเราออกเราออกไม่เป็นไร ไปไปขึ้น ไป ไอพี่บางขอทีมหน่อย ได้ได้ได้อยู่ ได้ได้ ระวังระวังระวังใจเย็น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  ใจเย็น เข้าเข้าเข้าดี ระวัง
แล้วเคลียร์
เคลียร์ บนเลย
ข้างบนเคลียร์
ครับ
อันนี้ตรงไหนอ่ะ อันนี้ตรงไหน วิทยาลัยอะไร เคยขายนะครับ แบบ โอ จี เลยพวกนี้
อันนี้ผมไม่ได้อะไรจริงๆพี่
กูรู้นะมันทำยังไงอ่ะ
ครับพี่อันนี้ผมไม่แปลงไม่เป็นพี่
มึงเก็บไว้ทำไมอ่ะ
ก็ ใช่พี่
มึงเก็บไว้ทำไม มึงเก็บไว้ทำไม
ครับพี่
มึงเก็บของไว้ทำไม
ผมก็ชอบปืนนี่ไงพี่
ห้องนี้ห้องอะไรวะ
อันนี้จริงๆพี่
ต้องหาว่ากระทำความผิดฐาน ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น ร่วมกันมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาต และพาอาวุธปืนไปใน เมืองหมู่บ้านทางสาธารณะความ โดยไม่รับอนุญาตนะยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช้เหตุ ในเมืองหมู่บ้าน หรือที่ชุมชน นะ
แต่เองเองเป็นคนยิงใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ยิงไปกี่นัด
สองนัดพี่แล้วก็ไอ้คิมด้วยไอ้คิมมียิงหลายนัดอยู่พี่
ธรรมดา
ปืนแปลง
ปืนแปลงปืนแปลง
ครับพี่
เป็นอะไรเป็นลูกโม่ลูกโม่แปลงหรือว่าอะไรแมกกาซีนแปลง เป็นดำเงาหรือดำด้าน
นี่ของลุงหมดเลยเหรอ
รองเท้าผู้หญิงป่ะหลานเราไม่มีพี่
ชายมึง ผู้ชายด้วยผู้หญิงด้วยนะ
โทษนี่หว่า
ไม่ใช่พี่
แล้วทำไมหมวกกันน็อกมันเยอะจังอะ
มัน มันมาหลายคนนะพี่แบบบางทีเขามานั่งแต่บ้านผม ไม่ได้นั่งตั้งนานแล้วพี่
มั่วสุมว่าง่ายๆบางครั้ง ต้มน้ำท่อม กิน
เอาปากชี้เลยไปไหนเกี่ยว
ไหน
ไหน
จริงเด็กรุ่นนี้บานเลย
ไป
ใช่เหรอ
นี่ นี่ นี่
การที่พี่ชี้อะไร
เนี่ยนะ
ไม่ใช่
อันนี้นะ
อันไหนอันไหน
ใช่เหรอวะ